ไอ้เหี้ยแต่แบบ
เกินสองมันมีอีเวนต์อีกอะประมาณตาละมันสามอะถ้า40,000อะ
อืม ถ้าเลือก killer แต้มขึ้นไวมาก
30,000 โอ้
โอ้ยควาย map โคตรชาวอ่อนว่ะ map เนี้ยเอาดีๆ โอ้ไม้ พี่เบส
ครับ
ไอ้เชี่ยไม้พี่ดูไม้แผ่นนั้นดิ เห็นไหมแผ่นนั้นปะ พี่คิดว่าวนได้ปะ
มันทำทำไมวะ
พี่ว่าไงวะแผ่นเนี้ย
อ้าน้อง
ทำไว้ให้แม่มันเล่นเหรอแผ่นเนี้ย
ทำใจวะ
เฮ้ยลิ้น ลิ้น
ใช่เลย
พี่โดนพี่โดน
เป็ดเข้าบ้านใหญ่ตามพี่เบสมั้งนะ เฮียตามพี่เบสก็เฮียแล้วไอ้หมายัดแม่
เอ้ยทิวไม่อกี้มันหันหน้ามาพี่นะเว้ยแต่มันไม่สนใจพี่วะ
ว่าพับดิครับรอพ่อมึงเหรอ
เหี้ยไอ้แก่ไอ้ควยไอ้ลุงลงฤทธิ์
เดี๋ยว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 
พี่ไม้มัน
เปลี่ยนมาเครื่อง
อะไรอ่ะ มีรูนนะ
ลอง killer ละกรีด
ไออีไอเกะไอยูโร ห่วย
อ่อนอยู่ครับ
วันนี้ไม่มีไม้ด้วยเหรอ
ไม้แบบนี้น้อยหน่อย
ขออนุญาตครับผมพับบ้านฟ้านะ
ครับเลยครับครับเลยครับ
โอ้ไม้น้อยมากเลยวะไม่เห็นไม้เลยอะ
นี่ขนาดมองไม้มานะ
เออ
ว้า
แต่ว่าแต่ไม้หน้าต่างมันยังแทบไม่มี
อ๋อฝั่งซ้าย
ปั่นพังอะเนี่ย
เออ
โอ้ยสองเครื่อง
ผมไม่น่าเลยว่ะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกระโปรงเปิดใส่กูอีกชิวกระโปรงตีหน้ากู
พับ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 
ไปสองคนไปสองคน
เป็ด
โหดอยู่นะคนเนี้ยพอได้อยู่นะ ยังไม่ได้พับบ้านฟ้ายังไม่ได้พับนะ
เห็นปะเห็น
ผมพับไปสองแผ่นอะ พับไปสองแผ่นทวน
เปลี่ยนไปนะ
สามกลับมาเปล่า น่าจะซ้ำนะทรงนี้ซ้ำร้อย
มันช่วยอ่ะ
ไอสตีฟลอยจะโดนเจอ
โอเค ที่ไปอะไรของปันเสร็จของปันเสร็จ
เอ้ยโอ้มึงพับเลยเหรอ
ได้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 
ไอ้แค่นี้ไม่โดดไวกว่า ใช่ครับ
บอส
ไอ้แค่นี้ไม่โดดไวลาล่าเนี่ยเดี๋ยว ไม่มี สวยพี่
ดึง หิวเลย
หึ
หิวเลยหิวเลย
โอ้ไม้แม่งพับไปแล้ว
มาปะไม่มา มา
มา
มามามา
โอ้ย
พอดีเป๊ะ
อะไรอยู่มีทางหลังมีทางหลัง
ฝั่งซ้าย
เครื่องตอนนี้จะเสร็จแล้วอะ
ไม่เอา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 
เสร็จ
มีโทเทมไฟอะไรหรืออันไดยิง
เออ
อันไดยิงแล้วอะไรใส่เล่นกับอะไรวะเกินกินเหรอ
หมดแล้วโดนแผลหนึ่งฟรี อ่ะเฮ้อเร็วไป100 ปีน้องไอ้สัตว์
เออเก่งพี่
น้ำมันอยู่เครื่องมันใหญ่
เออ
สวยดิบอส
โอ้ยโอ้โหกูสักข้ามช้าอ่ะ ไอ้สัตว์ถ้าข้ามเร็วกูรอด
เก่งแล้วครับพี่อ๋อ
อ๋อถ้าวางกับพื้นมันจะลดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เฟดไปไหนอะ
ไปที่
ไม่เห็น
น้ำมันเคลื่อนปะ
คือแมทที่นี่ไม่ใช่แมทเทปเลยนะไม่มีหน้าต่างมันทำมาทำไมก็ไม่รู้ งง
ไม้แบบนี้กากมากพี่ผมพูดตรงๆเลยนะ
จริง
คือมันต้องวนลมเอาอะมันจะมีรอบวนลมที่มันรอบ safe zone อยู่รอบวนลม แบบ เห็นไฟเห็นเลย ต้องวนลมแล้วไปพับเอา
มันมีรูนนี่
รูนเหรอ
ใช่รูนโทเทมไฟรูน
ต้องไปแกะต้องไม่ต้องไปแกะอะไรหรอกพี่กลัวมันเป็นจุดโทเทม
<laughs>
โอ้ยโอ้โห ไอ้แง่ง ไอ้ชิกูไม่แอดกูไม่แอด พี่ช่วยนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เบสมาพี่เบสพี่เบสพี่เบส พี่ไปพี่ไปพี่ เอ้า โอ้พี่กูวิ่งใส่มึงไม่เอาเอาเอด้า มึงมีปัญหาอะไรกูปะ
เอล่าสวย
ฮะ มึงมีปัญหาอะไรกูปะ พี่อ่ะ
ไม่เสร็จเหรอ
ได้เลยไม่เสร็จไม่เสร็จนิดเดียว
เครื่องบนบ้านใหญ่เหรอใช่ไหม
50แล้วอ่ะ
ใช่เครื่องมันไม่ใหญ่90แล้วครับ90แล้วนิดเดียว
เดี๋ยววิ่งไปติดให้ผมถือถังมาอยู่
อัพนะประเด็กอะทางนั้นอะ
โอเคเข้าเลย ได้น้อง อื
เออ
โอ้ยโอ้โหพอดี
ไอ้คน
ม
เป๊ะ
ทำวิ่งติดเด็กได้หี
แต่น้องเจ็บไปแล้วไม่ใช่เหรอตะกี้
คือ ไม่เจ็บพี่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อ่ะ
ไม่เจ็บ
เอาแตกเลย
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้น
เกินไป
อยู่ในบ้านฟ้าอยู่ในบ้านฟ้า
โอ้โห
จริงไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ประตูบ้านใหญ่99
กำลังเงี้ยกำลังเงี้ย
แกะฟรีไปใช้กลางแมป
พี่มีลูกหูปะเนี่ย ไม่มีใช่ไหม
ใช่พี่เหรอไม่มีครับ
ลูกหู โอเค บ้านฟ้าเหรออยู่บ้านฟ้า
เรียบร้อยรอแล้ว
โอเคสวย
กลับมากลับมา
บ้านใหญ่เปิดละ
ตามรอยอะผมวนบ้านเล็กก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว อีประตูอยู่ไหนอะ
ประตูอยู่บ้านเล็กไม่ใช่เหรอประตูนึง
อีประตูอะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเล็กประตูอยู่ประตูนึงอยู่ตรง สายกลาง
เดี๋ยวเอาโดดทีโดดทีดิ
เปิดประตูบ้านใหญ่
ไอ้เหี้ย
ไม่ออกบ้านใหญ่เหรอ ถึงแล้วเหรอ
กำลัง
พี่ไปพี่บล็อกไอ้พี่บล็อกไอ้
กำลังพยายามวิ่งไปอยู่อะ
มาสุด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 
เฮ้ยเจอโทเทมไฟอีกอันอะไรก็ไม่รู้อะ
น่าจะรุนน่าจะรุนอันนี้น่าจะรุน
ไหนนั่น อ๋อเหรอแล้วอะไรที่เพื่อน
ใช่ครับ
ไม่มีคน
แกะคืออะไร
เปิดประตูหน่อยครับเปิดประตูหน่อยครับทีม ไปเปิดประตูให้หน่อยพี่ไปเปิดประตูหน่อยไปเปิดประตูหน่อย
สรุป
ระเบิดระเบิดระเบิด โอเคหมด
อ้าว
ไปแล้วเหี้ย
บอด
ที่ไหนอะ
รอดรอดรอด วุ้ย
ไม่ใช่สามคน
มึงโดนสามกระบอกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตาแม่งระเบิดไอ้เหี้ยช็อตที่หน้าต่าง
What the fuck คือมึงจะหลบเอามึงจะหลบอันไหนนะมึงเลือกเอาแค่นั้นแหละ
เออมึงหลบอันไหนมึงไหวเปล่า